สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับรายการนกขมิ้น on tour อีกแล้ว เรายังอยู่กันที่เขาวงพระจันทร์ หลังจากใน อี พี หนึ่ง เราพาเพื่อนๆ เดินขึ้นมากราบสักการะบูชารอยพระพุทธบาทรอยที่สี่ของประเทศไทย ซึ่งการเดินพิชิตเขาวงพระจันทร์ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับ หลังจากลงเขาวงพระจันทร์แล้ว นั่งพักสัก สิบห้า นาที เราจะพาเพื่อนๆ ขึ้นไปไหว้องค์พระที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศไทย นั่นก็คือพระพุทธโชค ได้เวลาเดินขึ้นบันไดที่เรารักแล้วครับเพื่อนๆ ลุยกันเลย ระหว่างทางเราก็จะขอเล่าประวัติคร่าวๆขององค์พระพุทธโชคให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ พระพุทธโชค หรือพระเชียงแสน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยเชียงแสน มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดลพบุรี และใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศไทย ประดิษฐานอยู่บริเวณริมเชิงเขาวงพระจันทร์ มีขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบห้า เมตร สูง เจ็ดสิบห้า เมตร ก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ รวมระยะเวลาก่อสร้างถึง แปด ปีทีเดียวครับเพื่อนๆโดยเริ่มแรกโครงการก่อสร้างจะใช้ชื่อว่าพระเชียงแสน หลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็มีการจัดพิธีถวายพระนามใหม่ว่า พระพุทธโชค และมีพิธีสมโภชพระพุทธโชคเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยสมเด็จพระวันรัตน์ วัดบวรนิเวศวิหาร กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นองค์ประธาน พร้อมด้วยกรรมการมหาเถรสมาคมรูปอื่น ตลอดจนพระมหาเถระที่มีชื่อเสียงร่วมประกอบพิธีอีกจำนวนมากครับ เดินมาจนถึงตรงนี้ก็ครึ่งทางแล้วครับเพื่อนๆ เริ่มเห็นองค์พระใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกขณะ ดูแล้วสวยงามจริงๆเลยครับ ถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้วครับเพื่อนๆ แต่อากาศยังรู้สึกว่าไม่ร้อนเลย แถมเมื่อเราเดินขึ้นมาสูงเท่าไหร่ ก็จะมีลมพัดเย็นสบายตลอดทางเดินเลยครับ แบบนี้ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับการเดินขึ้นมาไหว้องค์พระแน่ๆครับ เดินขึ้นมาเล่นๆเมื่อกี้ ก็เลยลองนับขั้นบันไดดูครับ คิดว่าทางขึ้นไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าร้อย ขั้นครับ ถ้านับรวมกับตอนที่เราขึ้นเขาวงพระจันทร์ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น นั่นหมายความว่าเราเดินเกิน สี่ถึงห้าพัน ขั้นแน่นอนครับเพื่อนๆ หลังจากเดินมาใกล้จะถึงองค์พระใหญ่ จะมีจุดจุดหนึ่งครับเพื่อนๆ ที่เราต้องมาไหว้ ตรงนี้เรียกอนุสรณ์หนุมานครับ อยู่ไม่ไกลจากองค์พระพุทธโชคครับ ก่อนถึงองค์พระจะมีบันไดแยกออกมาอีกเส้นทางหนึ่งครับเพื่อนๆ เดินมาไม่ไกลมาก ก็ถือว่าเหมาะที่จะมากราบไหว้แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆครับมุมนี้ หลังจากเก็บภาพหนุมานเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมเดินทางต่อ เพื่อไปให้ถึงจุดหมายของเราครับ นั่นก็คือไปกราบองค์พระพุทธโชคเกือบถึงแล้วครับเพื่อนๆ เหลือแค่บันไดอีกหนึ่งร้อยขั้นสุดท้าย ในส่วนของบริเวณพื้นที่รอบๆ องค์พระพุทธโชคด้านหน้า จะเห็นเป็นลานกว้าง ซึ่งประกอบไปด้วยบันไดขึ้นสู่องค์พระ และศาลาธรรมขนาดใหญ่จำนวนสองหลัง นอกจากบันไดด้านหน้าองค์พระนี้แล้ว ด้านหลังองค์พระ ก็มีบันไดทางขึ้นเช่นเดียวกันครับ เดินขึ้นไปเลยครับเพื่อนๆ เราไปลุยกันเลย จะได้รู้ว่าความใหญ่ขององค์พระลำดับสองของประเทศไทยกว้างใหญ่ขนาดไหนเขาลูกนี้ส่วนมากผู้คนจะไม่ค่อยนิยมขึ้นมากันครับ ส่วนมากจะยืนกราบกันที่ด้านล่าง เพราะหมดแรงหลังจากที่ลงจากเขาวงพระจันทร์กันครับ แต่รายการนกขมิ้น on tour ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับเพื่อนๆ เราจะต้องมาเก็บบรรยากาศภาพความสวยงามและความประทับใจของเขาวงพระจันทร์ให้ครบทุกรสชาติ สมกับคำที่ว่ามาถึงเขาวงพระจันทร์กันแล้ว ดูๆแล้วมุมนี้ก็มีส่วนคล้ายคลึงกับหลวงพ่อใหญ่วัดม่วง อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ รู้สึกอิ่มบุญกันไหมครับ ที่จริงแล้วจังหวัดลพบุรีก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญอีกมากมายทีเดียวเลยครับ อย่างเช่นศาลพระการ และพระปรางสามยอดครับ ซึ่งใครก็ตามที่มาเที่ยวจังหวัดลพบุรีจะต้องมาแวะกันที่นี่แน่นอนครับ สำหรับรายการนกขมิ้น on tour ก็ถึงเวลาที่ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วครับ คลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน โปรดติดตามรับชมนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้รายการนกขมิ้น on tour ด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ